กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพุธที่ สิบ เมษายน คู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับผมคู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางบาร์เซโลนาทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมลงเล่นในลีกเอิร์นฝรั่งเศสไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด มีชนะอยู่ที่ สิบแปด นัดเสมอ เก้า และหลุดแพ้ไปแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นเองผลิตสกอร์มาได้ที่ หกสิบห้า ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบสี่ ประตูตอนนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม แต้ม อยู่อันดับที่หนึ่งของทางลีกเอิร์นฝรั่งเศสนะ ส่วนทางบาร์เซโลนานะครับลงเล่นในลาลีกาสเปนไปแล้ว สามสิบ นัด มีชนะอยู่ที่ ยี่สิบ นัดเสมอ เจ็ด และแพ้ไปที่ สาม นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ หกสิบเอ็ด ประตูและเสียไปที่ สามสิบสี่ ประตูตอนนี้มีทั้งหมด หกสิบเจ็ด แต้มอยู่อันดับที่สองของทางลาลีกาสเปนนะครับผม เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานที่ที่เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดนี้จะเป็นทางบาร์เซโลนาที่มีผลงานดูดีกว่าแต่ก็ช่วงหลังๆนี้ทางบารีสผลงานค่อนข้างดูดีกว่านะผมสองนัดหลังสุดนี้ จะเป็นทางปารีสที่ทำผลงานออกไปได้ดูดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นที่บ้านของทางบาร์เซโลนาก็ปารีสสามารถไปเยือนแล้วเอาชนะไปได้ที่ สี่ต่อหนึ่ง ประตูและนัดล่าสุดนี้ที่เจอกันก็จะเป็น บ้านของทางปารีสก็ปารีสสามารถตีเสมอทางบาร์เซโลนาไปได้ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ประตูนะผมผลงานสองนัดหลังสุดนี้ จะเป็นทางปารีสนะครับที่มีผลงานสวยกว่า เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางปารีสตอนนี้กันบ้าง สิบ นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ หก นัดเสมอ สี่ และยังไม่แพ้ทีมไหนเลยด้านการทำยอดของทางปารีสหลังๆนี้ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างที่จะอยู่ระดับกลางๆอยู่นะครับผมไม่ได้เสียยอดเยอะจนเกินไปนะครับห้านัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ สาม นัดนะครับผมแต่ว่าสองนัดหลังสุดนี้ก็ทำผลงานออกค่อนข้างย่ำแย่ลงเหมือนกันนะผมสองนัดหลังสุดนี้มีชนะแลนไปได้ที่ หนึ่งต่อศูนย์ ประตูและนัดล่าสุดนี้ก็เป็นเสมอด้วยก็เลยทำให้เสียยอดไปนะผมสองนัดหลังสุดตอนนี้ เราข้ามไปดูกันต่อที่ทางด้านบาร์เซโลนากันต่อ สิบ นัดล่าสุดของพวกเขาผลงานก็ค่อนข้างสวยเลยมีชนะอยู่ที่ เจ็ด นัดเสมอ สาม ยังไม่แพ้ทีมไหนเลยเหมือนกันนะครับ และด้านการทำยอดของทางบาร์เซโลนาผลงานค่อนข้างสวยนะครับผม สิบ นัดนี้เสียยอดไปที่ สาม นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่ สอง นัดนะผม สิบ นัดนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ถึง ห้า นัดเลย เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาโต๊ะเปิดมาให้ไปที่ทางปารีสต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะผม สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วตอนนี้ทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างมองไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงมากกว่านะครับผม เจ้าบ้านค่อนข้างที่จะเล่นได้ค่อนข้างที่จะดุกว่านะครับทางปารีสตอนนี้นี่ เล่นได้ค่อนข้างที่จะเก็บชนะค่อนข้างได้แน่นอนกว่านะครับผมส่วนทางบาร์เซโลนาตอนนี้นี่ ผมก็ยังมองว่าภายในลีกของตัวเองบาร์เซโลนาก็ทำผลงานออกมายังไม่น่าเป็นที่ชื่นชมเท่าไหร่นะผมผลงานค่อนข้างที่จะยังไม่คงฟอร์มเท่าไหร่นะครับสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งยังมองไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมในเรทราคาที่ปารีสต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูกไม่ถือว่าเยอะเกินไปนะครับเราไปดูกันต่อคู่ที่สองนะครับผมก็ยังอยู่กับศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานภายในลีกกันบ้างนะครับผมทางแอตเลติโกมาดริดหรือว่าแอตมาดริดนี้ลงเล่นในลาลีกาสเปนไปแล้วสามสิบนัด มีชนะอยู่ที่สิบแปดนัดเสมอสี่และแพ้ไปที่แปดนัดผลิตสกอร์มาได้ที่ห้าสิบหกประตู และเสียไปที่สามสิบห้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดห้าสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่สี่ของตาราง ส่วนทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมลงเล่นไปแล้วในลีกของตัวเองแล้วผม ไปแล้วยี่สิบแปดนัดมีชนะอยู่ที่สิบห้านัดเสมอแปดและแพ้ไปที่ห้านัดผลิตสกอร์มาได้ที่ห้าสิบห้าประตูและเสียไปที่สามสิบสามประตูตอนนี้มีทั้งหมดห้าสิบสามแต้มอยู่อันดับที่ห้าของทางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผม ส่วนทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมามีเจอกันอยู่แค่สองนัดนะครับผมนัดล่าสุดนี้จะเป็นทาง บ้านของทางแอตมาดริดนะครับแอตมาดริดก็สามารถชนะไปได้ที่สองต่อศูนย์ประตูและตอนที่เจอกันที่บ้านของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์บรูเซียดอร์ทมุนด์ก็สามารถชนะไปได้ที่สี่ต่อศูนย์ประตูนะผมเจอกันค่อนข้างนานแล้วนะตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดนู่นเลยนะครับ เราข้ามไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวกันดีกว่าตอนนี้ทางแอตเลติโกมาดริดนะครับสิบนัดล่าสุดของพวกเขาผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สิบนัดนี้พวกเขาเก็บชนะมาได้ที่สี่นัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงห้านัดเลย และทางด้านการทำยอดก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางแอตมาดริดไม่สามารถทำยอดได้ถึงห้านัดติดต่อกันเลยนะครับ แต่ว่าสามนัดล่าสุดนี้ก็พอทำยอดออกมาได้บ้างนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์กันบ้าง สิบ นัดล่าสุดของพวกเขา ผลงานถือว่าค่อนข้างดูดีกว่านะครับ สิบ นัดนี้มี ชนะถึง หก นัดเสมอ สอง และแพ้ไปที่ สอง นัด และมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาสามารถเก็บชนะมาได้ติดๆกันถึง ห้า นัดติดเลย และมาเสีย นัดล่าสุดนี้ก็แพ้หลุดแพ้ไปที่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ประตูถือว่าไม่ได้แพ้เยอะนะครับผม ก็มีอยู่ก่อนหน้านั้นก็ทางบรูเซียดอร์ทมุนด์นี้สามารถเอาชนะทางบาเยิร์นมิวนิกไปได้ถึง สองต่อศูนย์ ประตูเลยนะผม ช่วงนั้นถือว่าผลงานค่อนข้างสวยนะครับ ถ้ามาเทียบกันที่ผลงานของทั้งสองทีมตอนนี้แล้วทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ผลงานค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางแอตเลติโกมาดริดนะครับผมทางแอตมาดริดนี้จะเป็นการเล่นในบ้านของตัวเองก็ตาม แต่ผลงานที่ผ่านมาแล้วถือว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะครับเรทราคาโตให้ไปที่ทางแอตมาดริดต่อไปถึง ครึ่งควบลูกเลยนะผมโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งสำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางดอร์ทมุนด์ผลงานค่อนข้างที่จะสวยกว่าสำหรับตอนนี้นะครับผม สำหรับตอนนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับในเรทราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูก เราไปดูกันต่อคู่ที่สามนะผมก็จะเป็นศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางบริสตอลซิตี้เปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างนะผมตอนนี้ทางบริสตอลซิตี้ลงเล่นไปแล้ว สี่สิบเอ็ด นัดมีชนะอยู่ที่ สิบห้า นัดเสมอ เก้า และแพ้ไปที่ สิบเจ็ด นัดพลิกสกอร์มาได้ที่ สี่สิบสี่ ประตูและเสียไปที่ สี่สิบห้า ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ แต้มอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง ส่วนทางด้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับผมลงเล่นไปแล้ว สี่สิบเอ็ด นัดเท่ากันมีชนะที่ สิบสอง นัดเสมอ สิบ และแพ้ไปที่ สิบเก้า นัด พลิกสกอร์มาได้ที่ ห้าสิบหก ประตูและเสียไปที่ หกสิบหก ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด สี่สิบหก แต้มอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดนี้ค่อนข้างที่จะออกไปกลางๆนะครับผมแต่ว่า ช่วงหลังๆนี้ทางเจ้าบ้านค่อนข้างสวยกว่านะผมทางบริสตอลซิตี้นี้ ดูกันที่ เจ็ด นัดหลังสุดนี้ทางทีมเยือนอย่างแบล็คเบิร์ดนี้สามารถเอาชนะไปได้แค่นัดล่าสุดนี้หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบริสตอลซิตี้กันต่อ สิบ นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ สี่ นัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่ ห้า นัด แต่ว่า สาม นัดหลังสุดตอนนี้นี่พวกเขา ถือว่าทำยอดออกมาได้ค่อนข้างสวยนะผม สาม นัดหลังสุดนี้ทำยอดออกมาได้ติดต่อกันเลยและ ห้า นัดหลังสุดของทางบริสตอลซิตี้ตอนนี้นี้เสียยอดไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์กันบ้าง สิบ นัดล่าสุดของพวกเขามีเสมอไปถึง เจ็ด นัดเลย สามารถเก็บชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นเองนะครับผมผลงานส่วนมากนี่ออกไปที่เสมอซะส่วนใหญ่นะครับ ถือว่าผลงานของทางแบล็คเบิร์นตอนนี้นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เสมอเยอะขนาดนี้นี่ ทีมค่อนข้างที่จะเป็นต่อหลายทีมแต่ก็เสมอนะครับผมไม่สามารถเอาชนะได้ก็ ผลงานตอนนี้ก็เลยถือว่าค่อนข้างย่ำแย่นะครับผมแต่ว่านัดล่าสุดนี้ ก็เจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันก็เสมอกับทางเซาท์แฮมป์ตันไปอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นผลดีต่อต่อทางผู้ทำยอดอยู่นะผมเพราะว่าสองนัดหลังสุดนี้ก็ถือว่าทำยอดออกมาได้ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะครับ เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะครับผมเลทราคาก็จะมีที่ปอปอและทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ต่อให้อยู่ที่ควบลูกนะครับผมสำหรับผลงานของทางทีมเยือนอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์ตอนนี้นี่ ผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมีเสมอไปค่อนข้างเยอะเลยสำหรับนัดนี้แล้วถ้าจะให้ต่ออยู่ที่ควบลูกก็ถือว่าค่อนข้างต่อเยอะนะครับ สำหรับนัดนี้ไปที่ safe safe ก็ขอไปที่ปอปอแล้วกันนะผมขอให้ไปที่ทางทีมเยือนนะครับ ให้ไปที่ทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ใน rate ราคาปอปอ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ